โอเค โอเค คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเบสบอล และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมเล่นแล้ว ผมเล่นมามากกว่าสิบครั้งแล้ว แล้วผมก็ชนะมาทั้งหมดสิบครั้ง โอเค ตอนนี้มันเริ่มเกมแล้ว เข้ามาอย่างเงี้ยเราไม่กลัวการใส่ลูกบอลนะมาดิครับ เฮ้ย มุกเกน พลังอันตรายเลยนะ โอเคบอลมาที่คนนี้ ตีมาทางนี้เราอันตรายมากเลย เราวิ่งออกมาบ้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 าตีไปทางโน้นเขาตีลงมา โบ๊ะมีคนแตกเรียบร้อย ไปแล้วไหลไปแล้วไหลไปแล้ว ไปที่ตรงโน้น ตีมามาที่คนนี้ คนนี้ไปคนโน้นคนนู้นมาคนนี้ คนนี้ไปคนนู้น คนนู้นมาคนนี้ โอเค เล่นแอคแอคทีนึง ปาราปาราปาราเปราเปราปารา โอเคเล่นต่อ เชดตึงวะตึงวะอุ้ยเชี่ย มุกเกน ไอ้ห่าเอ้ย แหลกปะเนี่ย โอ้แหลกนิดหน่อยแหลกนิดหน่อย กราฟิกกากแม่งเลยแหละ โอ้ อันนี้ก็คืออีเวนต์ใหม่นะครับ อีเวนต์แจกพลังอันนี้พลังขึ้นเสียงนี่โคตร โคตรดี อันนี้ก็คือชนะ เฮ้ย แล้วเมื่อกี้ชนะหนึ่งแล้วอ่ะ ทำไมไม่ได้อ่ะ ไอเวนไอเกมเวนไอ โอเคเรามาดูที่อีเวนต์ฮาโลวีนกัน ไม่ได้สักอันเลย มาเล่นต่อ เชฟเต้นเต้นว่ะเต้นว่ะเต้นด้วยดิ เพื่อนเราเต้นด้วย นี่เราเต้นด้วยเย้เหลือสองคนสุดท้ายแล้วว่ะโอ้โห ปั๊บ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  นี่ครับเต้นขั้นเทพ ฟึบฟึบฟึบฟ้าฟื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 ฟ้า ปั๊บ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 เชฟเป็นคนชนะว่ะเดี๋ยวต่อคนต่อไปจะคือฉัน คนต่อไปคือผม โอเคเริ่มไปเลือกคนเดียว เลือกคลาสสิก เชโล คลาสสิกว่ะ อันนี้อะไรเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์ไปไปไปช่างแม่ง เชฟเริ่มเกมแล้วมาแล้ว อันดับแรกเราวิ่งไปพุ่งใส่บอลเลยเขาตีมาไปทางนู้นตาย อันไง อันตราย ก็มาดีครับเหมือนตึงนะครับ ขอให้ตายซะนี่ไงเป็นไง นี่ไงได้หนึ่งคิวเลยไอ้พวกกระจอก โอ้ ไม่ตายวะเหมือนที่คาดคะเนไว้เลย ไม่ค่อยชอบอยู่ใกล้ๆวะ ไอ้นายตีพลาด นายตีพลาดอะนายตายเลยอะเพื่อนนายตีพลาดอะเราได้อีกหนึ่งคิวแล้วเนาะ เราได้มาสองคิวเต็มๆเลยนะตึงอะครับตึงๆอะครับ แตกแล้วเหลือประมาณสี่คนเปล่าวะ อ่านี่เหลือสี่คนจริงๆแล้วมาดิ ขอให้พวกเองตายสักคนหนึ่งอะในนั้นอะขอให้ตาย เดี๋ยวเราจะคอยไปพีพีใกล้ๆนะเดี๋ยวเรารอตรงนี้แหละมาแล้วว่ะสามคนสุดท้ายแล้วว่ะ เชดเชด อย่าตายเอากัดอย่าตาย โอ้โหไอเวนเอ้ยตายเลยอ่ะ <laughs> สวัสดีน้องสาว ตายเลยไม่ อะไรครับเนี่ย ตายเลยอ่ะไม่เปิดหรอกจะเก็บตังค์ซื้อพลัง เย่ได้มาต้องสองร้อยกว่าบาท พอได้ที่สาม เชดดาวเลยเนี่ย Excalibur เลือกเป็นโหมด อ่าคลาสสิกเหมือนเดิม เฮ้ยมองหน้าหาเพื่อนเหรอ เดี๋ยวเจนโชว์ไม่พูดอะไรพูดอะไรพูดอะไร แต่ให้พูดอะไรบอกฉันมา ไซเตอร์มา ก็มาดิครับเหมือนพวกเองตึงอะครับก็มาดิครับ มันตึงอะครับ แตกไปดิพวกนี้พวกกระจอกทั้งหลาย อื้อหือกดพลาดนะครับอ่าต้องไปฝึกมาใหม่ก่อนค่อยมาเล่น มาสิ ไม่ค่อยอยากอยู่ในหมู่มากเท่าไหร่เดี๋ยวบอลมาเดี๋ยวไม่รู้ ฮู้ เอา อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้อะไรวะเอ้ยน้องชาย เรามีสิบเอ็ดวินชนะร้อยกว่าครั้งแล้ว ค่าร้อยกว่าครั้งดิ ส่วนชนะก็ เอ่อเอ่อประมาณสิบเอ็ด คือ โอ้โหเนี่ยอันดับที่หนึ่งร้อยนะยังฆ่าเป็นหมื่นคนเลย นี่คือของประเทศไทยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนคนนี้เฟี้ยวคนนี้เฟี้ยวว่ะ มาอย่าลงโกโจ โกโจ รอบตัดสิน ซึ่งผมไม่ได้อยู่นั้นจบแล้ว เปล่า เย้เย้เย้ โอเค โอเค โอโอเค โอเค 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 หวัดดี อยากเท่เลยว่ะอย่างเท่ ไป เปิดโหมดเอาจริงก็อ้าวทำไมเป็นเรื่องโหมดทีมแล้วเนี่ย ถ้าเล่นเป็นทีมอาจจะชนะก็ได้นะ อืมถ้าเล่นเป็นทีมอ่ะ โอ้โห ชนะเลยว่ะ พลังอย่างตึง เพื่อนนายเล่นดีๆหน่อยสิ เดี๋ยวเรารออยู่ห่างๆนะ ชิบหายแล้วไง โดนสามลุมหนึ่งว่ะ เอาลงไหมครับเนี่ย ชิบหายแล้ว เดี๋ยวคนเดียวซะแล้ว แตกไปดิ ไอ้น้อง <laughs> เพื่อนเราขอโทษ เราเล่นแบบระยะใกล้ไม่เก่ง เราเข้าไปตัวตัวไม่เก่งเพื่อนเราขอโทษ เราขอโทษ เราตัวตัวไม่เก่ง เราขอโทษนะทีม แต่พวกนายแพ้พวกเรา เราขอโทษ โอเคเล่นต่อดีกว่า นี่บัคคันเทพ บัควิ่ง ไปเลย โป้งแตกหนึ่งเลย เป็นไง เก็บคิวแบบตึงๆนะครับน้อง นึกว่าจะได้คิวซะแล้วเมื่อกี้นี้ <gasps> พลังนั้น เชี่ยไก่ เอาไม่ใช่นี่เครื่องบินนี่หว่า ดูยังไงเป็นไก่วะ มันกันสองคนเลยมั้ง อะไรวะน่ะ เช็ดแค่มีคนซ้อนอยู่ โป้งแตกหนึ่ง เราจะเปลี่ยนไปเล่นอยู่ไกลๆแล้วกัน อะไรวะน่ะมุกเกนวะเรียบร้อยโดนมุกเกนไปดอกหนึ่ง ใครใช้มุกเกนวะอย่างเฟี้ยวเลยขอสักอันดิพี่ ตีไปตีไป เว้ยลูกยิกจักว่ะ อืมได้หนึ่งคิวอะครับ โอเคเกือบแตก เฮ้ย เฮ้ย อึส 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 อย่านะอย่านะ อ้าย มันแหลกมันแหลกนิดนึงมันแบบเลยดีเลย โถ่มานั่งรอเลยเซ็งเลยเต้นสักดอกหนึ่ง โยะ เต้นเต้นกับเราเปล่าเราเฟี้ยวนะเว้ย สวัสดีครับ เฮเลตแท้ปะเนี่ย ไอเฮเลตแท้นี่รวยนะครับเนี่ย ก็รวยแหละที่มีเคียวเนี้ยมีเคียวนี้ก็รวยแล้วครับ อะไรนะ อ๋อ อ๋อ เฮ้ยเอาโหมดเดี่ยวดิเราอยากเล่นเดี่ยวๆอะ โหมดเดี่ยวโหมดเดี่ยวโหมดคลาสสิก โป๊ะโป๊ะโป๊ะปะปะปะโรโป๊ะโป๊ะปะโรปะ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 โลโอเค ทำไมต้องกระเถิบมาด้วยวะ ไปเลย พอล่องของพ่อนั้นร้อยเทียมทอน มันอันตรายนี่แบบนั้นนะไม่ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ ขอชนะสักตาเถอะเราไม่ได้ชนะมานานนะ เดี๋ยววันหลังถ้าเล่นเราเราจะไม่เข้าไปตัวตัวละมันเล่นยากเออเราไม่ชอบเล่นตัวตัว เกือบนะ เอ้าตีไม่ทัน มาโถอีกสักตาดีกว่าแล้วค่อยเลิก ทำไมเสื้อเฟี้ยวจังของ อุ้ยน้องแมวน่ารักจังเลยน่าแมว สิ่งเลยแม่เบือน โอเค นี่คือท่ากอดใหม่ของผม ตอนแรกเราต้องอยู่ใกล้ๆเขาเออประมาณนี้ประมาณนี้อ่าแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บเอ้า ทำตั้งนานนี่แค่ออกแมป อ๋อเดินว่าว่าเดินไป กอดกอดโจ๊ะโจ๊ะมีใครตึงกับเราเปล่าเราตึงนะ แค่เล่นผิดพลาดนิดหน่อยโบ๊ะบะ โบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะบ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 ะโบ๊ะโบ๊ะบะบะโบ๊ะบะ ปึ๊บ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  บะปะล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 ะปะปะ จบแล้วกันเราจะเล่นแบบจริงจังแล้วเราจะไม่เปิดใหม่ จบคลิปแค่นี้ดีกว่าโอเคนะ